สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่กับช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองไผ่นะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบ แสงสีเสียงเซตเสร็จแล้วนะครับ เสียงเหลือตั้งลำโพงมอนิเตอร์นะครับ แล้วตอนนี้อาจารย์นักดนตรีขึ้น เอาเครื่องเสียงนะครับ เอาอุปกรณ์ไม่ใช่เครื่องเสียงครับ เอาเครื่องดนตรีนะครับ ขึ้น ไปบนเวทีแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ อาจารย์นักดนตรีกำลังตั้งเครื่องดนตรีนะครับ บนเวทีนะครับ นี่ครับ ผู้ชมก็ทยอยมากันแล้วครับ ตอนนี้ครับ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ มันก็เลยดูว่ามืดเร็วเนาะ จริงๆแล้วยังเป็นช่วง หน้าร้อนอยู่นะครับ ตอนนี้ฟ้ายังสว่างเลยนะครับ ตอนนี้เพิ่ง อ่ายังไม่ทุ่มนะครับ หกโมงสี่สิบนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ แค่นั้นเองครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู นะครับ นี่ครับ คนก็มากันแล้วนะครับ ชาวต่างชาติมาด้วยนะครับ ที่ผมเห็นตอนนี้มีสองคนนะครับ นี่นะครับหนึ่งคนแล้วนะครับ นี่นี่นี่ครับ เอาไกลๆนะครับปั๊บ แล้วก็ด้านนี้นะครับ นี่ครับ แบก เก้าอี้ไปนะครับเห็นไหมครับ ยืนนะครับ เดินแบกเก้าอี้อยู่นะครับ เอาข้างหน้าเลยเหรอ โอ้ my god ยูจะไหวเหรอ ครับ คนเอาข้างหน้าเลยครับ โอ้ไปชิวเลยอลิส อลิสนะครับ วิ่งชิวเลยแม่ตามไม่ทันแล้ว น้องอลิส นี่ครับ ข้างในก็เริ่มมากันแล้วครับ มีบ้างแล้วครับ ประมาณ น่าจะสองสามร้อยคนแล้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับ วันนี้ล้อมกว้างมากนะครับ ฝรั่ง นั่งพื้นไหวไหม คุยกันอยู่ งงนะครับ ปูอะไรกัน นี่ครับ อันนี้ก็มาแบบอันนี้คือนี่ครับ นั่งรอกันแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ ขาดไม่ได้เลยครับ นี่ครับ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบครับ ครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบมาแล้วนะครับ บูธ เอ็ม ร้อยห้าสิบครับ ครับ ไม่เกินทุ่มครึ่งนะครับ ได้ฟังเสียงแน่นอนครับ เสียงซาวออกมาแน่นอนครับ น้องอิงมาแล้วนะครับ น้องอิงอยู่ด้านหลังนะครับ มาแล้วนะครับ มีบางช่องไลฟ์ ช่อง ช่องสาวน้อยไลฟ์สดอยู่นะครับ อิงมาแล้วครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แต่เรา เป็น เจ โอ นะครับ เจ โอ จะเข้าไปถ่ายด้านหลังไม่ได้นะครับ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยว มีเดินมาถามหาน้องอุ๋งอิงนะครับ จะไปหาน้องได้ไง ผมบอกไม่ต้องไปครับ อยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวน้องก็มาครับ เดี๋ยวอุ๋งอิงก็มานะครับ อุ๋งอิง เพราะอุ๋งอิงมา check sound อยู่แล้วครับ เพราะข้างหลังอะจริงๆก็ไม่ให้เข้านะครับ ที่ ที่บอกไม่ให้ถ่ายหลังเวทีนั่นแหละครับ บอสเขาไม่ให้เข้านะครับ เจ โอ เขาไม่ให้เข้าด้วยนะครับ คนนอกถือเป็นคนนอกไม่ใช่คนในวงนะครับ ถือเป็นคนนอกนะครับ ก็ปฏิบัติตามกฎกติกานะครับ ไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้ถ่ายนะครับ นะครับ มาดู รอบๆ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยว check sound เดี๋ยวเขาก็มา
เขาบอกว่าเสื้อ
นี่ครับ จะหาอุ๋งอิงนะครับ บอกว่าไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวก็มาครับ อุ๋งอิงเดี๋ยวมาแล้วครับ อุ๋งอิงมา check sound อยู่แล้วนะครับ นะครับ อ่า เยอะมาก สวัสดีครับ ครับ เข้าเวที เอ๊ะ นี่ครับ
อยู่นี่ติเธอ ทำไม่จองอยู่เสาพุ่น เดี๋ยวไปเอาอันเบอร์ใหม่กันเด้อ
นี่ครับมาแล้วครับ สมาชิก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจครับ ครับผม นี่ครับ มาแล้วครับ มาครับต่างคนครับมา มีทั้งอาหารการกินมา โอ้ นี่ครับ บ้าน ฝรั่งนะครับ นอนเลยครับนี่ครับ เห็นเท้าโผล่ไหมครับ นี่ครับ นอนรอดูครับ นั่งละเมื่อยครับ โอ้ สุดยอดครับ นอนดูรองเท้าตัวเองนะครับ ไม่ถือฝรั่ง คนไทยไม่ได้ครับ อืม นะครับ บรรยากาศด้านในครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ กดติดตามด้วยครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู นะครับ นี่ครับ เครื่องดนตรีจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วระหว่างเราถ่ายคลิปไปปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บนี่ครับ ผมซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ตั้งจะเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่นานครับ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ ไม่เกิน ทุ่มครึ่ง ดังแน่นอนครับ ผมว่าทุ่มมันก็ดังแล้ว นี่ครับอาจารย์นี่อาจารย์มอสก็อยู่บนเวทีนะครับ เหลือลำโพงคู่เนี่ยครับ มายกลำโพงคู่นี้แหละ นะครับ ยกแค่นั้นแหละครับ ก็เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ช่องอาจารย์กบ เจ โอ ทู Official นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ